ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมมาถึงถนนพระราม2กันแล้วนะครับนี่เป็นทางลงทางด่วนนะครับ ต่อกันมานะครับจากคลิปก่อนหน้านี้นะ รถติดนะครับติดมาตั้งแต่บนทางด่วนแล้วนะครับมาลงพระราม2รถก็ยังเยอะอยู่นะครับ เป็นฝั่งขาออกนะครับนี่ มุ่งหน้าไปนู่นเลย บางขุนเทียนแสมดำนะครับ พันท้ายนรสิงห์มหาชัยเมืองใหม่ สมุทรสาครกันเลยนะครับนี่เป็นตีนทางด่วนนะ ดาวทางด่วนดาวคะนองนะครับ มาลงพระราม2นะครับตรงโรงพยาบาล บางประกอบ9นะครับนี่ กำลังก่อสร้างกันเลย โอ้รถเยอะมากนะครับนี่ เริ่มนะครับจุดก่อสร้างนะครับทางด่วนนะครับจาก ด้านในนะครับสะพานพระราม9เชื่อมมาถึง ถนนพระราม2นะครับ ผมก็จะบันทึกภาพให้ดูเป็นระยะระยะนะครับเพราะว่า อากาศมันร้อนนะครับกล้องมันก็ตัดไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวกล้องก็ดับเดี๋ยวก็เปิดใหม่นะครับ ก็อยู่ในเขตจอมทองนะครับตรงนี้อยู่แถวแถวสน.บางมดนะ อยู่ในท้องที่ของสน.บางมดนะครับ นี่ครับถนนที่มีการก่อสร้างนะครับมันก็จะเบี่ยงไปเบี่ยงมา เขามีกลวยมากั้นไว้นะครับ เพื่อให้รถ วิ่งเข้าวิ่งออกนะครับในการ ก่อสร้างในไซต์ก่อสร้างของเขานะครับนี่ เขาขึ้นเสากันได้เยอะแล้วนะครับนี่ ตอนนี้ก็มาถึงหน้าห้างบิ๊กซีเซ็นทรัลพระราม 2นะครับ เสาก็ขึ้นมาเพียบเลยนะครับแถวนี้ ถือว่าคืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่อยู่หน้าโรงพยาบาลนครธนนะ ตรงนี้เขาก็เอาต้นไม้ออกแล้วนะครับ เตรียมจะเข้ามาก่อสร้างกันต่อเลยนะครับตรงนี้ไปจนถึงนู่นเลย ต่างระดับบางขุนเทียนนะครับ คลิปนี้ก็จะขอจบไว้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป กับช่อง Bao Rin นะครับสวัสดี